กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
วันนี้อาจารย์บอกว่าจะคุยกันเรื่องตำรวจนอกรีด สัญญาณจากอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุด อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมพร้อมแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณสุนันท์ครับ
เชิญค่ะ
ฟังผมฟังที่คุณสุนันท์พูดเรื่องนอกรีดโอ้โห
ค่ะ
มันก็ยังมีอยู่นะครับคือ
อืม
หมู่นี้โดนเลยนะตำรวจโดนเนี่ยตั้งแต่รองผู้กำกับดอนเมืองไล่มาจนถึงอดีต ผู้ใหญ่นะครับ
ค่ะ
มีตำรวจสองร้อยคนเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยไอ้ตรงนี้ผมถามว่าเราจะแก้ปัญหายังไงถ้าไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ผมว่าท่านกิตรัตน์ท่านผบตรก็คงเหนื่อยนะครับ แต่ว่าดีนะฮะถ้ามันมีการข่าวอย่างนี้ออกมาบ่อยๆหรืออย่างว่าถ้าตำรวจที่ปฏิบัติไม่ถูกโดยเฉพาะเรียกรับหรืออะไรพวกนี้นะครับผมว่าผมเสนอแนะว่าเราควรจะแจ้งให้สื่อสารมวลชนไปตรวจสอบมันจะได้มีความโปร่งใสเพราะตอนนี้เราตรวจสอบสังคมตรวจสอบทุกเรื่องตั้งแต่มูลนิธิเอกชนไปจนถึงสื่อภาครัฐ ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีอย่าอย่าไปคิดที่ตกจริตนะครับ
ค่ะ
ตำรวจต้องมีตั้งสามแสนคน มันจะเฮงซวยบ้างสักสองร้อยคน แต่ว่าเราต้องช่วยกันตรวจสอบฝากไว้แค่นี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะวันนี้คำถามเริ่มที่คุณวัฒนานะคะ เขาสงสัยว่า รัฐบาลชุดนี้ที่บอกว่าจะอยู่ประมาณ สี่ เดือนเนี่ยนะคะ เขาไม่แน่ใจว่า สี่ เดือนเนี่ย มีเวลาพิจารณากฎหมายใหม่ๆ อะไรบ้างหรือเปล่าอะคะ
ก็น่าจะมีน่าจะมีแต่ว่าปิดปิดสภาตอนนี้ปิดสมัยประชุมเดี๋ยวเปิดสมัยประชุมก็คงจะมีหมายเข้านะครับแต่ว่าก็น่าจะเป็นกฎหมายสั้นๆนะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะแก้ไขนิดหน่อยแต่กฎหมายใหญ่คงไม่มีเท่านั้นเองครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ อาจารย์อยู่ชายทะเลหรือเปล่าคะเนี่ย
เปล่าครับ
รู้สึกเหมือนมีลมแบบพึบพับพึบพับ เหมือนอยู่ชายหาดเลยนะ
อ่าปิดแล้วพัดลม
นะคะ อ๋อ อ๋อ เป็นพัดลมนะคะ
โอ้
นะคะท่าน
โทรศัพท์ผมดีเหลือเกินรับได้หมดเลย
เสียงแจ่มมากเลยค่ะอาจารย์
ครับ
นะ ท่านต่อไปคุณดวงประทีปนะคะ บอกว่า อันนี้เป็นปัญหาของเพื่อน อ๋อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ครับ
คือเมื่อวานเนี่ยที่สอบถามมานะ เจ้าตัวเขาบอกว่าอยากจะเพิ่มเติมรายละเอียดนะคะ แล้วขอคำแนะนำอาจารย์เพิ่มเติมมาค่ะ คุณดวงประทีปที่บอกว่าสามีไปกู้เงินธกส หกหมื่นห้าพัน บาท
ฮะ
โดยที่เขาบอกว่าตอนกู้เนี่ยภรรยาไม่รู้เรื่องเลยนะคะ แล้วการการกู้ที่ว่าเนี่ยที่อาจารย์สงสัยว่าไอ้กู้ยังไงที่แบบว่ามีจดหมายมาทวงแบบเป็นของกลุ่มอะไรแบบนั้น
ครับ
คือมันเป็นลักษณะโครงการสินเชื่อแบบกลุ่มค้ำประกัน นะคะจากนั้นหนึ่งปีเนี่ยเขาจดทะเบียนหย่ากับสามี
อ๋อนั่นไง
แล้วพออีกสองปีสามีก็เสียชีวิตนะคะ
ครับ
ก็เลยอยากจะทราบว่าไอ้การกู้ที่ภรรยาไม่ได้รับรู้รับทราบด้วยนะคะ แล้วก็ อ๋อแต่ว่าเงินบางส่วนเนี่ยก็เอามาใช้ในครอบครัวนะคะภรรยาจะต้องร่วมรับผิดชอบหรือเปล่าอะคะอาจารย์
อืม ถ้าถ้าเงินกู้ของสามีเนี่ยภรรยาต้องร่วมรับผิดชอบด้วยเพราะกู้ใช้ในครัวเรือนแต่กรณีที่สามีไปค้ำประกันคนอื่นไม่ผูกพันคู่สมรสครับ
ค่ะค่ะ แล้วก็คุณหน่อยปัญหาเรื่องที่ดินนะคะคือคุณแม่มีที่ดินอยู่หนึ่งไร่ยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยคุณแม่ให้คุณป้าก็คือ พี่สาวคุณแม่เนี่ยนะคะพร้อมกับพี่เขยไปอยู่เนื่องจากว่ายังไม่ได้ทำประโยชน์อะไรในที่ดินนะก็เลยอ่ะให้อยู่แล้วก็เฝ้าที่ดินไปด้วย
ครับ อืม
นะซึ่งก็มีการไปขอเลขที่บ้าน
ครับ
ปัจจุบันนี้คุณป้าเสียชีวิตไปแล้วเหลือแต่ คุณลุงนะที่ยังอาศัยอยู่ นะคะก็เลยสงสัยว่า ถ้าคุณลุงเสียชีวิตแล้ว ลูกของคุณลุงคุณป้าไม่ยอมย้ายออกแล้วเกิดเรียกร้องอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาเขาจะมีสิทธิ์ทำอย่างนั้นได้ไหมคะอาจารย์
ไอ้ไอ้ไอ้สิทธิ์ทำนะเขาทำนะครับแต่จะได้หรือไม่ได้คือตอนนี้ผมเขาผมกำลังมองว่าเขาที่ที่ดินยังเป็นชื่อของคุณแม่อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นชื่อของคุณแม่เนี่ยไอ้การไปดูแลบ้างก็ไปได้ดูแลนะครับแต่เพราะตอนนี้การเสียภาษีที่ดินเนี่ยเจ้าของที่ดินต้องเป็นคนไปเสีย ก็ต้องคงสภาพอย่างนี้ไว้นะครับ
ค่ะ
หรือว่าถ้าคุณลุงเสียเราก็มีหนังสือแจ้งขับไล่การที่เรามีหนังสือแจ้งขับไล่ก่อนเนี่ย เขาจะอ้างครอบครองปรปักษ์ไม่ได้เพราะยังแสดงความเป็นเจ้าของหรือถ้าในขณะนี้เนี่ยก็อาจจะมีจดหมายแจ้งคุณลุงบ้าง เรื่องภาษีนี่ไม่ได้เสียใช่ไหมอะไรเงี้ยหาเรื่องถามเพื่อเพื่อยืนยันความเป็นเจ้าของของเรา ดังนั้นเขาจะร้องปรปักษ์ไม่ได้ครับ
ค่ะค่ะท่านต่อไปคุณธันวาขับแท็กซี่แล้วก็มีนายจ้างคนไทยเรียกให้ไปส่งลูกค้าชาวต่างชาติอีกทีหนึ่ง นะคะซึ่ง
ครับ
เขาทราบว่าชาวต่างชาติเนี่ยเป็นแรงงาน และปกติถ้าแท็กซี่จะรับจะต้องมีใบอนุญาตแต่ว่าพอสอบถามปรากฏว่าเขาบอกไม่มีใบอนุญาตโดยอ้างว่ามันหายไปนะคุณธันวาก็เลยปฏิเสธที่จะรับ
ครับ
ทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจบอกว่าจะร้องเรียนกับขนส่งก็เลยสงสัยว่าเราก็พยายามป้องกันตัวเองแบบนี้เราผิดเหรอคะอาจารย์
ไม่ผิดนะครับเราก็เขาร้องเรียนเราก็ไปชี้แจงนะครับ
ค่ะ
จะฝากไปที่ขนส่งอ่ะอย่าเพิ่งวินิจฉัยว่าเขาเขาไม่รับโดยจงใจแต่การที่เขาไม่รับเขามีเหตุเพราะถ้ารับไปแล้วถูกปรับขนส่งก็ไม่ได้จ่ายตอนนี้ปัญหาตรงนี้ไม่มีอะไรอะแท็กซี่นะครับผมบอกว่าถ้าขนส่งเวลาพิจารณาพิจารณาเหตุผลนิดหน่อยรอบคอบอีกนิดเลยแต่ว่าถ้าคำแนะนำที่ดีเนี่ยต่อไปเนี่ยมีโทรศัพท์ก็อัดเสียงไว้บ้างเวลาคนเรียก
ค่ะ
มันจะได้ช่วยช่วยในการป้องกันตนเองได้ครับ
ค่ะ ท่านต่อไปคุณวิทยวัฒน์นะคะ ส่งคำถามมาว่าน้องสาวเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แล้วก็เพิ่งไปประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ
ครับ
ส่วนลูกอายุแปดขวบเนี่ยขณะนี้คุณวิทยวัฒน์รับดูแลอยู่ แล้วก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยก็อยากจะให้เป็นบุตรบุญธรรมของตัวเอง
ครับ
ก็เลยขอคำแนะนำกับอาจารย์ว่าตอนนี้น้องแปดขวบไปขอเป็นบุตรบุญธรรมเลยได้ไหมหรือยังไงดีให้อาจารย์แนะนำหน่อยอะค่ะ
ครับ ร้องครับเพราะว่าคุณแม่คุณแม่เขาเสียชีวิตแล้ว
ค่ะ
ยื่นร้องต่อศาลไปพบสำนักงานอัยการได้อัยการคดีเยาวชนนะครับคือสำนักงานคุ้มครองสิทธิ์บอกจะขอรับหลานเนี่ยเป็นบุตรบุญธรรมเนื่องจากแม่เสียชีวิตคนอนุญาตไม่มีก็ยื่นคำร้องเพื่อให้อัยการช่วยยื่นคำร้องต่อศาลและให้ศาลอนุญาตเป็นผู้อนุญาตแทนครับ
ค่ะค่ะ ส่วนท่านสุดท้ายคุณมนตรีค่ะอาจารย์สอบถามมาว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ อยู่นอกเหนือเวลาของการปฏิบัติหน้าที่แล้วเนี่ย สามารถพกปืนติดตัวได้ตลอดเวลาไหมคะ
คือต้องเข้าใจก่อนฮะตำรวจในเวลาเป็นเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเลิกงานแล้วไม่เป็นตำรวจเพราะฉะนั้นถ้ามีเหตุที่จะต้องต้องพาไปเขาก็พาไปได้ครับเพียงแต่เข้าสถานบันเทิงไม่ได้เลยเท่านั้นเองครับ
อ๋อค่ะวันนี้เติมมาหกคำถามรวมกับเมื่อวานก็เป็น หนึ่งพันเจ็ดสิบ คำถามแล้วค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันได้อีกครับเดี๋ยวพรุ่งนี้
ได้ค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนัก